สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นก็จะพามารับชม สี่ ประตูสีเทาแต่งหล่อแบบคันนี้เลยนะครับ Next Gen XLS นะครับ สี่ ประตูที่ราคาไม่ถึง เก้าแสน บาทนะครับ ราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าก็จะได้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เรามีการตกแต่งชุดหน้าเป็นชุดหน้าของตัว Victor นะครับ พร้อมกับการเปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็มีการยกนะครับในส่วนของด้านหน้า สอง นิ้ว แล้วก็หลัง สอง นิ้ว เดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับว่าตกแต่งออกมาแล้วเรียกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยกระจังหน้า เราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวของตัว Victor Gen สอง นะครับ ตัวกระจังหน้าเขานะครับก็ดีไซน์ไม่เหมือนกับของค่ายไหนเลยนะครับ และที่สำคัญด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะมีไฟนะครับที่เป็นบล็อกวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับฝั่งละ สองตำแหน่งนะครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่นของกระจังหน้าสำหรับตัวกระจังนะครับของเขานะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีส้มให้ด้วยนะครับเรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยสำหรับตัวกระจังหน้า Victor มีแผ่นเพจบอกนะครับว่ามาจากค่ายแต่งของ Victor ด้านข้างต่อกันเนื่องกันเลยนะครับก็จะเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้โคมเดิมจากโรงงานของเราเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้ว พร้อมโคมแบบ Multi Reflector แล้วก็มีไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับที่เป็นรูปตัว C-Clamp เอกลักษณ์ของตัว Next Gen เราเลย มาพร้อมกับครอบไฟหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มให้ สำหรับตัวด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับกันชนนะครับเราใส่ในส่วนของกันชนของตัว Victor นะครับครอบเข้ากันชนหน้าของเขาไม่ต้องถอดกันชนหน้าเดิมแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ครอบเข้าไปเลยนะครับตัวกันชนเขาก็จะทำสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเทานะครับตัดกับสีตัวนี้ก็จะเป็นออกสีออกอ่า สีอ่าก็จะเป็นแบบเทาอีกชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกของเรานะครับก็จะมีมาให้แล้วนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับด้านหน้าของเรานะครับสำหรับตัวชุดแต่ง Victor นะครับด้านบนฝากระโปรงเราติดอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวนี้อะคริลิกเราทำเป็นสีน้ำเงินนะครับลูกค้าต้องการ request เป็นแบบสีน้ำเงินเราก็สามารถทำให้ได้ทุกสีตามแบบที่ลูกค้าต้องการจุดต่อมาต่อเนื่องกันเลยก็จะเป็นคิ้วล้อ ตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อที่เป็นของชุด Victor นะครับตัวนี้แต่งออกมาแล้วก็ทำให้ตัวรถของเราก็ดูด้านข้างก็ดูใหญ่ขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็ทำให้ล้อของเรานะครับไม่ล้นออกจากตัวรถด้วยล้อแม็กนะครับคันนี้นะครับล้อเดิมของเขา สิบเจ็ด นิ้วอลลอยนะครับเรามีการเปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กลายมาเวลสีดำขอบ ตัวคลิปนะครับเป็นแบบสีเงินนะครับมาพร้อมกับตัวยางซูแม็กไทที่เป็นยาง all terrain นะครับตัวนี้นะครับก็ ตัวสเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับมีการยกนะครับด้านหน้า สอง นิ้ว หลัง สอง นิ้ว เปลี่ยนในส่วนของปีกนกปรับองศานะครับตัวนี้ปีกนกก็เป็นของออปชันนะครับแบบสีแดงที่ท่านผู้ชมเห็นนี้แล้วก็มีเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับเพื่อที่ว่าทำให้ตัวรถวิ่งได้มีประสิทธิภาพนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็การเปลี่ยนล้อของเราเนี่ยนะครับก็ไม่ติดในส่วนของซุ้มด้านหน้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าของตัวรถหรือบังโคลนด้านหลังนะครับตัวนี้เรามีการจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับด้านหน้ามาพร้อมกับ ระบบดิสเบรกนะครับแล้วก็มี เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกให้นะครับเรียกว่าครบถ้วนเลยความปลอดภัยของเรานะครับ ด้านข้างก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้ครีบระบายความร้อนบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เครื่องยนต์เทอร์โบเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้ากันสาดทั้งสี่จุดที่เราติดตั้งให้รองเบ้ามือจับกันรอยบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับภายในของตัว XLS สี่ ประตูนะครับตอนนี้ XLS เนี่ยยอดจำหน่ายของเขาดีมากๆเลยนะครับภายในของเขากว้างขวางมากๆแล้วก็ดูหรูหราด้วยแต่ภายในนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ให้อย่างดีเลยนะครับมาพร้อมกับตัวหัวเกียร์นะครับที่เป็นแบบใหม่ของตัว Next Gen นะครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดหน้าจอนะครับเป็นแบบขนาดทัชสกรีนนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto รองรับระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือก็ได้เช็คตำแหน่งตัวรถผ่านมือถือก็ได้นะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับแสดงค่าการขับขี่ต่างๆพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วและที่สำคัญคันนี้เรามีการเพิ่มออปชันก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วนะครับทั้งคู่หน้าเลยด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับตัวนี้อ่ามาพร้อมกับระบบนะครับถุงลมนิรภัยทั้งหมด หก จุดคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยด้านหลังนะครับตัวเบาะก็นั่งได้สะดวกสบายวางของก็ได้ด้วยนะครับตัวนี้มีรองรับในส่วนของ ไอโซฟิก ด้วยถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กนะครับก็เรียกว่าครบครันเลยนะครับสำหรับตัวรถ Ford ของเรานะครับตัวบริเวณกระบะนะครับด้านท้ายก็จะมีขอบกระบะ liner มาให้ทั้งสามด้านคันนี้เราติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็ก Outlander นะครับตัวนี้ก็ตรงรุ่นเลยไม่ต้องเจาะตัวรถวางปุ๊บยึดน็อตนะครับก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องเจาะ liner นะครับเรามีแผ่นเพจเพื่อไว้รองรับในการยึดน็อตนะครับตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานวางของมัดของวางสัมภาระพาดใช้งานลุยหนักได้นะครับ ถังน้ำมันอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับจุ แปดสิบ ลิตรชนิดน้ำมันดีเซลนะครับ บันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้แล้ว และเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของคันนี้กันดีกว่านะครับที่เรามีการตกแต่งนะครับนี่ครับเริ่มจากในส่วนของไฟท้ายเลยนะครับเรามีการอัปเกรดถอดไฟท้ายเดิมเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแต่งที่เป็นเต็มระบบ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบที่จะมีอยู่ในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นไฟ แอล อี ดี เส้นลวดลายชัดเจนมากๆนะครับโดดเด่นมากๆสำหรับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ของเราเวลาใส่ไฟท้ายตัวนี้เข้าไปแล้วมาพร้อมกับครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้เพื่อเพิ่มมิติของตัวไฟท้ายกาบฝาท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี คันนี้ทำสีดำนะครับ ขอบตัวอักษรทำแบบสีน้ำเงินนะครับ เพื่อที่ว่าล้อกับในส่วนของตัว Ranger ด้านหน้า แล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Ranger ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นแบบสีน้ำเงินอีกเช่นกัน โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอมาให้แล้ว เดิมๆจากโรงงานเส้นนะครับ ภาพคมชัดนะครับ ตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สาม กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานก็มีมาให้แล้วยางอะไหล่ก็มีมาให้นะครับ สำหรับตัวในส่วนของ liner นะครับเราก็มีนะครับ liner ตัวนี้เป็น liner แท้จากทาง Ford เลยนะครับวางของนะครับรองรับการบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันแบบเดิมๆนะครับนี่ครับตัวนี้ก็รถตกแต่งออกมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับตัวรถมีการยกนะครับอย่างที่อันบอกอันสูงประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับตัวรถเนี่ยนะครับน่าจะประมาณสองเมตรได้นะครับก็แต่งออกมาแล้วก็หล่อลงตัวมากๆสำหรับการตกแต่งสไตล์นี้นะครับแต่งชุดหน้า Victor ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับแล้วก็มีการยกนะครับตัวรถนะครับเรียกว่าโดดเด่นทุกตำแหน่งของตัวรถเลยนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับอันมีโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับให้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับลดราคารถไปเลยนะครับเหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือแบบที่สองเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าดาวเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่ง สี่สิบแปด งวดได้รถหล่อๆไปใช้งานและก็ไม่ต้องเสียดอกตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ